ข้าวกอยทุกคน จากมุ่นจักหน่อยอันพุดแม่เพิ่นเซน สามมื้อมันอยากมุ่นทุกคนเด้ยเสียดายเด้เฮาบ่เป็นแผ่นซ้ำบ่เป็นเม็ดเลย หนึ่งอ่ะ ได้กินอยู่ดอก ยังประดาพอน้ำเที่ยงทุกคนเด้ยจะฆ่ายังมานี่นั่นพันก็ยังบ่ได้เปงเลยฮักก็ขึ้นมาแต่ทง ที่ล่มแล้วบัดนี้นะ สบายดีทุกคนทุกหมองทุกบอนตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงตรงพอดีทุกคน หาอาบน้ำอาบในก่อนหนึ่งก้อยทุกเราจะมากินน้ำกันทุกคน เจ้งจางปางแดดแดดเลยทุกคน สุกเลยนะทุกคน เป็นตาแซ่บและเรื่องห้อยๆอยู่นะพุ่น โอ้ย อีกจักหน่อย คน ทุกแล้วก้อยก็ได้ อ้าว มันน้องบ่เป็นแผ่นทุกคนกระแซบอยู่ได้ นะ พอมันนั่นคุณแม่เพิ่นแช่หึง เหนียวเหนียว ใส่มะพร้าว พร้าวไปเลย นาตรีบ่ได้ขูด เห็นแบบนี้เอาทุกคน นี่ดิมะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน ใส่น้ำตาลไปทุกคน แล้วแต่ผู้มัก หวานมักนัว น้ำตาลลงไป เอาใส่สามบ่วงก็พอ ต้องปิดดีๆย่านมันหมดเข่าอันนี้นะ โอ้ยถ่านไผ่จะบัดพุ่งคักแต่โอ้ยเจ็บเด้ หักมาพุ่งบ่นั่งแต่หึงแต่นานนะ โอ้ย ใส่เกลือจักหน่อยทุกคน เมื่อก็คนเข้ากันบัดนี้ ถ่านไผ่ทั้งมันพุ่งคักแท้มาเด้อสู่ทุกคนมากินข้าวกอยน้ำนานตะลีเด้อ ข้าวกุ๊กบ้านนักที่เอิ้นข้าวกุ๊ก เอิ้นทั้งข้าวกุ๊กทั้งทั้งกอยนั่นแหละ เซอเซอ คนเข้ากันให้มันทั่วทุกคน ใส่มะพร้าวอ่อน มะพร้าวเกนะอ่านาตรีบ่ได้ใส่เพราะมันนั่นมันหย่ำยากทุกคนเนาะ ก็สิแบ่งให้คุณแม่นำยังบ่ได้เบิดนะยังอัน บ่ได้นึ่งเบิด ที่เบิ่งดูบัดนี้โอ๊ยคาถุงยาง เอาบ่วงชิม แซ่บแล้วทุกคน ใส่มะพร้าวอ่อน คือว่าอะไรเถื่อแท้ปิ แค่ระแบ่งให้คุณแม่นะ คุณแม่ได้แบ่งจากกระโปรงผ้า นี่ดิ แนวมันแซ่บแล้วทุกคน คือบ่ใส่ถ้วย แล้วอยากใส่มันสะก็สะอาดอยู่นี่ดิ ให้คุณแม่ แล้วล่ะทุกคนอันนี้แบ่งให้ท่านให้แม่ครับ ได้ไม่ให้เพิ่น กินบ่เบิดก็ขึ้นมาหลายแท้ แซ่บ มาเด้อบัดจูทุกคน กินกอย คือบ่มีสีเหลืองว่ะสีเหลืองน่ะมีอยู่มันมันจืดเบิดทุกคนเซเหิง โชคครับคุณแม่ ตะกี้ตะก่อนบ้านนอกบ้านนาอึดเขาน่ะกินกอยนะทุกคน นาตาลีเห็น เพื่อนข้างๆนาตาลี ได้กอยมาได้กล้วยกล้วยดิบมา กล้วยน้ำว้านะ กล้วยก็มาโปกปอกกระพานพานแล้วก็หนึ่งกับกอยกับข้าวรวมกันข้าวน้อยนึงกอยหลายกว่า ลูกน่ะได้กินพ่อน่ะบ่ได้กินพ่อน่ะจ้อยจ้อยเราบ่ได้กินข้าว พ่อก็ไปหาปลามา ทูดปลา สมมุติปลาตัวใหญ่ก็ตัดเป็นท่อน เอาไปแลกข้าว ตอนหนึ่งก็ได้ครึ่งกระบุง เอามาตำก็ได้แต่ ได้แต่บ่อิ่มนั่นได้เนาะมันเป็นข้าวเปลือก ก็ได้ทำถ้วยนี้แล้วมาเป็นข้าวสารกันนะข้าวนึ่งรวมกับ กับกอยกับมะ กล้วย อันเห็นเขาจะกิน อืม ถ่านไผ่พุ่งลอตเตอรี่เจ็บจิบ กูแม่นคันแม่นกูแม่เอาคืนท่านนัง สิบ่มุ่น ใช้บ่วงน้ำตาลสามบ่วง อืม แซ่บเด้อทุกคน เขาก็มะพร้าวอ่อน ลิงมานี่ลิง ลิงมานี่ ลิงมาวันนี้ ได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยิน อืมยำมะพร้าว ได้ยินบอกหรือบ่ได้ยิน เออได้ยินอยู่ เอาข้าวก้อยนี่ ไปจูที่แม่ใหญ่คุณแม่เจ้ากินเด้อ มักหวานก็เติมน้ำตาลอีก มาบ่ได้ใส่หวานปานใด คือดำใช่ลอตเตอรี่ก้อยเจ้าคือบ่เหลืองคือหมู่ว่ะ จักไปมันมุ่นมันเลยดำ ว่าเจ้าคักๆเขาว่ามุ่น อืม แซ่บน้ำมะพร้าว เว้าอยู่อันเว้าตอนน่ะว่าเว้าในคลิปก้อยปลาน่ะว่าสิไปหาเห็ดเพาะ ยังบ่ได้ไปซ้ำทุกคนเห็นหลายๆเห็ดเพาะน่ะ <coughs> ว่าบ่มีเวียกไผมีไดเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วบ่ได้ไป สิค่ำแล้วเด้นี่ แซ่บอยู่เด้อ อืม อืม อืมมะพร้าว ในมัน ว่าแท้ <laughs> จักบาปกรรมจักเวรหยัง เห็นผู้ชายบ่ได้ เอ้าเขาว่า เจ้ากับผู้ชายคือกัน ข้อยกะเทยไม่ผู้ชาย คืออันนั้นเขาเจ้าเว้าว่าอัน เว้าในข่าวหั้นนะข่าวอัน ในเพจใน ไลน์ นี่แหละ ว่ามีกะเทยแล้วจ้างจ้างรถมอไซค์ไปลงอยู่บ่อนหนึ่ง อันผู้ขับมอเตอร์ไซค์ก็รอ อืมนางกะเทยไปจับถ้าอันคันเร่งแล้วหั้นนะจับคันเร่งนั่นนะ แต่ผู้ไปเม้นว่าอัน ว่าของเจ้าของก็มีคือบ่จับ จับมันก็บ่คักแล้วของตัวเองทุกคนมันเฮาพันมักของผู้น่ะ มักของผู้ผู้นั้น ลาว่าผู้คอมเมนต์นั้น เจ้าชะบัดสวยของเจ้าของก็มีคือบ่จับแล้วว่า โอ้ยนาตาลีว่ะคันว่าไปจับคันว่าให้จับของเจ้าของไปสิไปจับของหมู่เฮ็ดหยัง บ่ได้ตอบแต่ห้องอ่านมึงซื่อๆฟังมึงซื่อๆ หัวอกกระเทยลำบากทุกคนเด้อ กับให้บ่เป็นก็บ่ฮู้บ่จักลำบากเบิดทุกแนว หากแต่เฮ็ดคือบ่ฮู้แล้วก็แล้วไป กระเดกกระแดดไปแล้วก็แล้วแล้วไปจบ โอ้ยอิ่มเลยทุกคน อืม น้ำในมะพร้าว สิไปหาเฮ็ดอีกก่อน บวชเจ้าเจ้าอยู่ที่นี่เพราะอัน มันกำลังพูดนะนะพาไปก็ พ่อกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ